นายกล้วยหอม 19 กุมภาพันธ์ 2568 APO ตื่นแล้วในที่สุด หุ้น APO ก็ตื่น ลุกขึ้น ออกกำลังกายวานนี้วิ่งไป 7.53% หลังจากราคาไหลลงอย่างต่อเนื่อง แบบอยากขายก็ขายออกมา ในเมื่อกราฟแท่งแรกเขียว วันนี้ขอส่งกำลังใจไปให้สู้ต่อไปนะ ทาเคชิ IND จัดเต็ม IND โชว์กำไรปี 67 พุ่งแตะ 57.89 รบ จัดเต็มแจกปันผล 0.0662 บ หุ้น ขอจ่ายวันที่ 20 พฤษภาคม นี้ ปูพรมลุยประมูลโปรเจกต์ใหม่ ดันผลงานปี 68 โตเกิน 10-15% เพชรศรีวิชัย เอ็นเตอร์ไพรส์เร่งเครื่อง ก่อนโชว์ผลงาน เพชรศรีวิชัย เอ็นเตอร์ไพรส์หรือ PCE นับเป็นหุ้นน่าจับตามอง ด้วยราคาหุ้นปรับตัวขึ้น เร่งเครื่อง ก่อนประกาศผลประกอบการไตรมาส 4/67 และงบปี 67 ออกมา คาดว่าตัวเลขคงออกมาแบบปังๆ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com